ครับ สวัสดีครับ ผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูพระสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับ ด้านหลังจารอะปะจะคะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ พระสมเด็จหลังจารอะปะจะคะนะครับนี่ฮะ พระสมเด็จจากที่เรากดพระสมเด็จออกมาแล้วนะครับนี่ฮะก็จะจารเปียกเลยนะครับนี่ฮะจะเห็นรอยจารนะครับเนี่ย ด้านหลังนะครับ จะจารอักขระจัปปะจะคะด้านหลังนี่นะครับนี่ฮะอักขระยันต์ตรงนี้นะครับ ครับส่วนองค์พระนะครับนี่ฮะเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ องค์พระก็จะนั่ง สมาธินะครับอยู่ในซุ้มนี่ฮะ นี่ฮะ ซุ้มนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อก็จะเนี่ยฮะ กลมยาวนะครับนี่ฮะ เกศก็มาชนที่ซุ้มนี่นะครับเนี่ยจะมองเห็นคอนะครับเนี่ยเห็นใบหูนะครับเส้นเล็กๆนะครับเนี่ยเรียวเล็กนะครับ เนี่ยไหล่ด้านนี้นะครับนี่ฮะดูไหล่นะครับในซอกแขนนะด้านนี้ซอกแขนจะลึกกว่าด้านนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับ มือก็ประสานกัน มือบริเวณนี้นะครับจะจะไม่ค่อยติดนะครับเป็นอย่างนี้ทุกองค์นะครับเนี่ย เห็นมือมันอย่างนี้นะเนี่ยแขนมาอย่างนี้นะฮะ เนี่ยบริเวณตรงนี้จะไม่ค่อยติดนะครับ แล้วก็หัวเข่านะครับเข่าด้านนี้นะครับจะสูงกว่าบริเวณนี้นะจะยกเชิดสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับสังเกตดูนะครับเข่าด้านนี้จะมาอย่างนี้นะเข่าด้านนี้จะยกขึ้นมาหน่อยนึงนะครับนี่ฮะ นั่งอยู่บนฐานสามชั้นนะครับนี่ครับ นี่ฮะเนื้อพระก็จะมีคราบความเก่านะครับนี่ฮะ เนี่ย พระจะไม่กดไม่ลึกมากนะครับนะฮะแต่จะเป็นมิตินะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ครับเดี๋ยวเราลองดูด้านหลังนะครับนี่ฮะ ด้านหลังก็จะมีรอยจานนะครับนี่ฮะ รอยจานนะครับจำลายมือไว้นะครับลายมือจานจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับนี่ฮะ จะจานจานเปียกนะครับจะมีคราบ ผงฝุ่นนะครับอยู่ในรอยจานนี่ครับเป็นเอกเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ พระส่วนใหญ่นะครับจะมีรอยกระเทาะนะครับเนี่ยทำให้เรามองเห็นมวลสารผงต่างๆอยู่ในเนื้อพระนะครับ จะเป็นหลังเรียบนะครับนี่ฮะเนี่ย ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกองค์หนึ่งครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ครับพระสมเด็จหลังจารอปัจจคะนะครับนี่ฮะส่วนใหญ่นะครับเราจะเห็นรอยกระเทาะอย่างนี้นะครับนี่ฮะ รอยกระเทาะออกนะครับเนี่ย ด้านหลังก็จะเห็นเหมือนกันนะครับเนี่ยมีรอยกระเทาะออกนะครับเนี่ย เนี่ยสังเกตองค์พระนะครับเนี่ย พระก็จะนั่งสมาธินะครับ ซอกแขนด้านนี้จะสูงกว่าด้านนี้นะครับเนี่ยสังเกตดูนะเนี่ยซอกแขนนะครับจะสูงกว่าด้านนี้นะครับเนี่ยมือประสานกันนะครับแล้วมือส่วนมากมือตรงนี้นะจะมองไม่เห็นมาแล้วจะกลืนหายไปนะครับตรงนี้นะฮะ สังเกตนะเข่าด้านนี้นะครับจะยกกระดกขึ้นมานะจะสูงกว่าด้านนี้นะครับนี่ฮะสังเกตดูนะครับนี่ฮะ มองเห็นใบหูนะครับนี่ฮะใบหูเป็นเส้นเล็กๆนะครับนี่ฮะ เราจะมองเห็นคอนะครับนี่ใบหน้านะครับเกศนี่ก็มาชนที่ซุ้มนี่นะครับเนี่ย ซุ้มก็จะเป็นซุ้มไม่ใหญ่นะครับ แต่จะโค้งอย่างนี้นะครับ ซุ้มก็จะไม่หนามากนะครับเนี่ย พระจะนั่งอยู่บนฐานสามชั้นนะครับนี่ฮะสังเกตดูนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ เนื้อพระจะมีความเก่านะครับเนี่ย จะกระเทาะนะครับเป็นธรรมชาตินะครับนี่จะกระเทาะออกนะครับส่วนมากนะครับ เนี่ยให้ดู ดูรายละเอียดของเนื้อพระไว้นะครับเนี่ย พระจะบางทีก็จะมีเป็นเม็ดๆเป็นตุ่มๆอย่างเงี้ยนะเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับนี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นอักขระยันต์รอยจารนะครับนี่ฮะ จะเป็นลายมือเดียวกันนะครับนี่ฮะ อักขระยันต์รอยจารเปียกนะครับเราจะเห็นคราบ ความเก่านะครับในร่องจานนี่ครับจะเห็น เศษผงเศษฝุ่นนะครับความเก่าอยู่ในนี้นะครับนี่ฮะ อักขระยันต์คมชัดนะครับการจารนะครับเนี่ย นี่จะเห็นคราบ ความเก่าต่างๆนะครับคราบสนิมขึ้นนะครับเนี่ย พระก็จะมีรอยกระเทาะอย่างนี้นะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ย เป็นอย่างนี้แทบทุกองค์นะครับมีรอยกระเทาะอย่างนี้นะฮะ เนี่ย เนี่ย ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ